Hi guys, welcome back to my channel Thai Food Life in USA. Today I'm going to make a spicy chicken feet. สวัสดีค่ะน้องๆทุกๆคน เจอกันอีกแล้วนะคะช่อง Thai Food Life in USA ซึ่งวันนี้พี่ติ๋มจะมาทำอาหารโปรดที่ชอบมาก คือว่าสามารถกินได้แทบทุกวันค่ะ แต่ที่กินไม่ได้เพราะอะไร เพราะว่าตีนไก่หาซื้อยากมากค่ะ อันนี้น้องคนไทยพาไปที่เบอร์มิงแฮมไปซื้อตีนไก่มานะคะ เราถึงได้ก็ได้มา 2 กิโลค่ะ ก็เลยมาทำผัดเผ็ดตีนไก่ ซึ่งส่วนผสมพริกอะไรเนี่ยเราใช้ของเกาหลีนะคะเพิ่งมันจะออกเป็นสไตล์เกาหลีหน่อยนะคะ มาค่ะ มาชมกันว่าเรามีส่วนผสมอะไรบ้างค่ะ มาค่ะเพื่อนๆน้องๆ น้องๆคนไหนถ้าชอบเมนูนี้สามารถทำขายได้นะคะ บอกเลยค่ะว่าอร่อยมาก อร่อยมากจริงๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ประมาณ โอ้ดูในซองเมื่อกี้ 2 กิโลค่ะ มาค่ะ อร่อยมาก สวัสดีค่ะน้องๆทุกๆคน เจอกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้พี่ติ๋มจะชวนมาทำผัดเผ็ดตีนไก่นะคะ ซึ่งสูตรนี้เราจะใช้พริกของเกาหลีทำนะคะ เพราะว่าสาเหตุคือไม่มีของคนไทยค่ะ ก็เลยจะต้องใช้ของเกาหลีค่ะ Hi guys, welcome back to my channel Thai Food Life in USA. And today I'm going to show you guys how to cook a spicy chicken feet. Guess what? This is my favorite dish. I really love chicken feet. So you guys ready?
ก่อนอื่นเลยเราก็จะต้มน้ำแล้วก็ใส่เกลือนะคะ เดี๋ยวเราจะต้มตีนไก่กันค่ะ ซึ่งตีนไก่พี่ติ๋มก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เวลาล้างก็อย่าลืมตัดเล็บนะคะ ไม่ต้องไปทาสีให้เขานะคะ ตัดเล็บ <laughs> ตีนไก่ค่ะ เอาพูดเล่นนะคะ หยอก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 เล่นหยอกไก่เรานี้ก็กิโลครึ่งนะคะ ก็เราก็ตัดแล้วเราก็ล้าง ซึ่งพี่ติ๋มล้างด้วยเกลือนะคะ แล้วเราก็แช่ไว้ประมาณ 5 นาทีแล้วค่อยล้างออก ไม่มีกลิ่นไม่มีคาวอะไรเลยค่ะ มาค่ะน้องๆ ต้มรอต้มน้ำให้เดือด แล้วเรามาทำกันค่ะ มาค่ะช่วงที่เรารอ ต้มไก่ อันนี้พริกเกาหลีนะคะน้องๆ อันนี้เป็น soybean paste นะคะ อันนี้ก็ soybean เหมือนกันนะคะน้องๆ แต่ละคนแต่คนละยี่ห้อ ซึ่งจะใช้อันนี้หรืออันนี้ก็ได้ค่ะ แต่ส่วนมากอันนี้พี่ติ๋มใช้สำหรับกินกับพวกหมูสามชั้นอะไรพวกนี้นะคะ อันนี้เราจะชอบทำใส่แกงใส่ต้มอะไร ส่วนรสปรุงแต่งเองได้นะคะ ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อย ใส่น้ำแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวขอเพิ่มน้ำตาลสักนิดนึง อากาศที่นี่กำลังเริ่มหนาวค่ะ ถ้าชอบรสชาติแบบไหนเพิ่มเติมได้ทีหลังนะคะ นี่แหละค่ะ ซอสสำหรับทำ spicy chicken feet อุ้ยโทษทีค่ะน้องๆ ที่จริงไก่2กิโลตีนไก่นี่2กิโลค่ะ ลืมปิดฝา เราจะต้มกันประมาณสัก 15 นาทีนะคะ แต่ก็แล้วแต่ถ้าน้องๆคนไหนชอบแบบลุยๆลุยๆก็ต้มนานหน่อย ถ้าชอบแบบคลุกคลิกคลุกคลิกก็ 10 นาทีก็พอนะคะ เตรียมเสร็จเรียบร้อยละ อากาศที่นี่เริ่มหนาวแล้วค่ะนะคะน้องๆ แล้วเมืองไทยเป็นไงบ้างคะ ที่นี่หนาวตอนเช้าน่ะหนาวมาก แต่กลางคืนน่ะร้อน รอสักอีก10 นาทีแล้วค่อยมาดูกันอีกค่ะ มา เดี๋ยวเราจะไปเทออก ไทยปะเกลือ ไทยปะเกลือ หอมหอมมาก ก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งได้กลิ่นหอมขึ้นมา เดี๋ยวผัดให้มันเหลืองกว่านี้สักหน่อย เดี๋ยวเราใส่กระเทียมลงไปทีนี้ค่ะ หม้อเล็กไปค่ะ แนะนำให้เพื่อนใช้หม้อใหญ่กว่านี้หน่อยนะคะ มาค่ะ พอใส่น้ำลงไปเสร็จเราใส่นี่ลงไปตามเลยไปเลยค่ะ สีดูน่าเผ็ดมากค่ะน้องคะ ถ้าใครชอบเผ็ดกว่านี้เพิ่มเติมได้นะคะ เพิ่มเติมลดลงได้ค่ะ ตามใจชอบนะคะสำหรับรสชาติ เดี๋ยวขอใส่น้ำเพิ่ม เพราะว่าเราจะต้มอีกสักประมาณ 10 นาที เราอยากต้องการให้ไก่เรามันสุกที่จริงไก่เราน่ะ สุกแล้วนะคะ แต่เราอยากให้สุกกว่านี้ ที่จริงไก่สุกอะไรเรียบร้อยนะครับ แต่พี่ติ๋มขอให้เปื่อยกว่านี้หน่อย เราอยากกินแบบว่าละลายในปากเลย เดี๋ยวขอชิมน้ำมาหน่อยนะคะ รสชาติกำลังพอดีไม่เผ็ดมากกำลังพอดีเลยค่ะบอกเลยค่ะว่า จะเป็นผัดเผ็ดตีนไก่ที่อร่อยที่สุดในโลก ในสามโลก อร่อยจริงๆค่ะโอ้โหขอซดน้ำอีกหน่อยนะคะ เพราะน้ำอร่อยจริงๆค่ะ <coughs> อร่อยมากโหสุดยอดสุดยอด มาค่ะ สุกแล้วนะคะ เป็นไงคะน้องๆ มาเดี๋ยวเรามาปรุงกันค่ะ